สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมินและสารคดีนวัตกรรมไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือว่าวช.นะคะ วันนี้มินมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่กิจกรรมที่ว่านี้นะคะ จะคืออะไรแล้วก็จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ จัดการแข่งขันเครื่องบินจำลองและบังคับวิทยุปีกหมุนประลองทักษะ เพื่อชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะกระตุ้นให้เยาวชนนะครับมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเรียกว่าหัดนะฮะใช้เครื่องบินนะครับบังคับนะฮะด้วยวิทยุ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือต้องการให้มีการพัฒนาในเชิงฝีมือในเชิงวิศวกรรมนะครับในการที่จะดัดแปลงนะครับเครื่องยนต์ศึกษานะครับเรื่องเกี่ยวกับอากาศพลศาสตร์อนาคตข้างหน้าอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการที่จะไปเรียกว่าให้ปุ๋ยนะครับหรือว่าให้สารต่างๆเนี่ยครับหรือไปบินสำรวจนะครับเรื่องของเกษตร
ก็ทำฮอให้นิ่งครับ แล้วก็ฝึกทำฮอให้ประสานกันให้ได้ครับ ก็อย่างเช่นทำเป็นเครื่องพ่นยา ไปฉีดหญ้าอะไรแบบนี้ ก็มั่นใจมาแต่บ้าน 100% อยู่แล้ว ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สร้างโอกาสให้ผมมาอยู่จุดนี้ได้ครับ
คุณผู้ชมคะในอนาคตนะคะ เราจะเห็นผลงานประดิษฐ์ผลงานวิจัยของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่จะพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ เชิงเกษตรกรรม อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ วันนี้มินและสารคดีนวัตกรรมไทยหมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ คำถามที่ร่วมสนุกรายการในวันนี้ถามว่าการจัดการแข่งขันเครื่องบินจำลองและบังคับวิทยุปีกหมุนประลองทักษะเป็นเครื่องบินกี่ใบพัด 1 2 ใบพัด 2 4 ใบพัด ทราบแล้วเขียนคำตอบมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ผู้ตอบคำถามถูกต้อง 5 ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ